การเลือกตั้งทั่วไปปี 2569 นี่ต้องบอกว่ามันมีอะไรแปลกๆ เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะผลลัพธ์ที่ออกมาที่หลายคนรู้สึกว่ามันสวนทางกับจะว่ายังไงดี บรรยากาศบนท้องถนนอย่างสิ้นเชิงเลย วันนี้เรามีรายงานเจาะลึกฉบับหนึ่งที่พยายามจะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ เราจะมาลองแกะรอยไปพร้อม ๆ กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ที่เห็นในรายงานแล้วต้องขยี้ตาเลยคือตัวเลขครับ มีการประเมินว่าเงินสะพัดในการเลือกตั้งครั้งนี้สูงถึง 100,000 ล้านบาท
โอ้โห
ครับ 100,000 ล้านบาท มันเป็นจำนวนที่แทบนึกภาพไม่ออกเลย
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจกว่าตัวเลขก็คือที่มาของเงินก้อนนี้ ในรายงานชี้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่แค่ทุนจากนักการเมืองหรือนักธุรกิจในประเทศแบบที่เราคุ้นเคยกัน แต่มันคือทุนสีเทาค่ะ
ทุนสีเทา
ค่ะ มาจากเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติเลย พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์ พอฟอกเงินมาแล้วเนี่ย เขาก็ต้องการที่คุ้มครองทางกฎหมาย คือต้องการการฟอกขาวธุรกิจตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าการเมืองก็คือเครื่องมือฟอกขาวที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ
แปลว่ามันไม่ใช่แค่การซื้อเสียงหัวละ 500พันหนึ่งแบบเดิมๆแล้วสิครับ ในรายงานมีตัวอย่างที่ชัดๆไหมครับว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหน
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ อย่างในกรุงเทพนี่มีข่าวว่าราคาพุ่งไปถึงหัวละ 7,500 บาท
7,500
ใช่ค่ะ แต่ที่ล้ำกว่านั้นคือวิธีการส่งเงิน เดี๋ยวนี้เขาใช้บัญชีม้า โอนผ่านคริปโตเคอเรนซีกันแล้ว
อือหือ เพื่อเลี่ยงการตรวจสอบ
ใช่ค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ ช่วงโค้งสุดท้ายยังมีการใช้ AI กับ Deepfake สร้างข่าวปลอมโจมตีคู่แข่งกันอย่างหนักหน่วงด้วย
ฟังดูแล้วเหมือนสงครามไซเบอร์เลยนะครับ แต่ก็นะครับ เงินสกปรกเยอะขนาดนี้จะเข้ามาป่วนระบบได้ก็ต่อเมื่อกรอบป้องกันของระบบมันพังลง ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามใหญ่เกี่ยวกับบทบาทของกกต. ในรายงานเขาว่ายังไงบ้างครับ เป็นแค่ความผิดพลาด หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
นี่เป็นคำถามสำคัญของรายงานเลยค่ะ คือเขาไม่ได้ฟันธงว่าเจตนาหรือไม่นะคะ แต่ชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ
เป็นระบบ
ค่ะ เป็นระบบจนน่าสงสัย ราวกับว่ามันจงใจเปิดช่องให้เกิดการทุจริตได้ง่ายขึ้น
ในบรรดาความผิดพลาดที่ว่ามาทั้งหมด มีอันไหนที่ในรายงานชี้ว่าเป็นจุดที่ชัดที่สุดไหมครับว่า นี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดา
มีหลายจุดเลยค่ะ แต่ที่ชัดๆ ก็คือปัญหาตอนเลือกล่วงหน้า ที่จ่าหน้าซองผิดเขตกันวุ่นวายไปหมด
อ๋อจำได้ครับ เรื่องนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก
พอถึงวันเลือกตั้งจริง ระบบรายงานผลก็นิ่งสนิท ค้างอยู่ที่ 94%นานหลายชั่วโมงเลย
อืม
แต่ที่อาจจะน่าตกใจที่สุดคือรายงานจากภาคประชาชนเรื่องบัตรเขย่ง
บัตรเขย่ง
ค่ะ คือจำนวนบัตรที่นับได้ มันดันเยอะกว่าจำนวนคนมาใช้สิทธิ์ แล้วก็มีเรื่องบัตรเสียที่สูงผิดปกติ อย่างที่ลำปาง เขต 2 เขตเดียวเจอบัตรเสียไป 7,000 ใบค่ะ
7,000 ใบ ในเขตเดียว นั่นเป็นตัวเลขที่เยอะพอจะพลิกผลแพ้ชนะได้สบายๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ความผิดปกติแบบนี้แหละค่ะ ที่มันทำลายความน่าเชื่อถือของผลการเลือกตั้งทั้งหมดไปเลย
พอเราเอาจิ๊กซอว์สองชิ้นมาต่อกัน คือทั้งเงินสีเทามหาศาล กับระบบจัดการเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ มันก็เริ่มอธิบายภาพสุดท้ายได้ชัดขึ้น นั่นก็คือผลลัพธ์ที่ออกมามันย้อนแย้งอย่างที่สุด โดยเฉพาะการที่พรรคภูมิใจไทย ได้สสเขตเพิ่มจาก 71 ที่นั่ง กลายเป็นเกือบ 200 ที่นั่ง
นี่คือจุดที่ขัดแย้งที่สุดในข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ เพราะในขณะที่พรรคภูมิใจไทยชนะสสเขตถล่มทลาย แต่คะแนนบัญชีรายชื่อ หรือที่เรียกว่า popular vote เนี่ย กลับเป็นของพรรคประชาชน หรือก็คือก้าวไกลเดิม ที่ได้ไปเกือบ 10 ล้านเสียง
อือหือ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ การทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่จัดขึ้นพร้อมกัน ก็มีคนเห็นด้วยถึง 60%
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ คือประชาชนโหวตเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง
ใช่ค่ะ
โหวตเลือกพรรคฝ่ายค้านในภาพรวม
ค่ะ
แต่ผลสสเขตกลับออกมาเป็นของพรรคอนุรักษ์นิยม มันเหมือนข้อมูล 3 ชุดชี้ไปคนละทิศละทางกันหมดเลย
ใช่ค่ะ ความย้อนแย้งตรงนี้แหละค่ะ ที่รายงานชี้ว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุด ที่บ่งชี้ว่ากระบวนการเลือกตั้งครั้งนี้ อาจถูกบิดเบือนไปอย่างรุนแรง
พอเราไล่เรียงมาตั้งแต่ต้นทางของเงิน ผ่านความล้มเหลวของระบบ มาจนถึงผลลัพธ์ปลายทาง ภาพที่ออกมามันน่ากลัวกว่าแค่คำว่าโกงเลือกตั้งนะครับ มันเหมือนระบบทั้งหมดถูกแฮ็กไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่ใหญ่มาก ๆ ไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะว่า เมื่อระบบถูกแทรกแซงด้วยเงินและกลไกของรัฐจนบิดเบี้ยวไปขนาดนี้ การลงคะแนนเสียงหนึ่งครั้งของเรายังมีความหมายที่แท้จริงอยู่หรือไม่ และถ้าผลลัพธ์อย่างเป็นทางการไม่สามารถสะท้อนความต้องการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้แล้ว พลังของความต้องการนั้นจะเดินทางไปในทิศทางใดต่อไป